นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Guideline Universe นะคะ ช่องที่ช่วย guideline ผู้คนนะคะ ที่กำลังหาคำตอบนะคะ หรือติดปัญหาด้านไหนนะคะ วันนี้หนูก็จะมาช่วย guideline ให้กับทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ topic มาในเรื่อง นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวทำไมนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย ยิ่งช่วงเนี้ยค่ะ เป็นช่วงที่คนนะคะ เริ่มมาตื่นรู้กันเยอะมากๆแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีการทำเรื่องของ ความรู้การตื่นรู้ต่างๆ การฝึกสมาธิ การทำภารกิจ องค์ความรู้อะไรต่างๆค่ะ ซึ่งแบบมีหลากหลายตามจริตที่ ทุกท่านนะคะ อยากจะไป ศึกษาหรือว่าครูภายในของเราอะค่ะ อยากจะนำพาไปศึกษาเรื่องนั้น แต่วันนี้ค่ะ หนูเองนะเป็นผู้ประสบภัยแล้วเนาะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หนูเนี่ยเพิ่งได้รับการปลดล็อกในเรื่องของเรื่องนี้ เพราะว่าตลอดระยะเวลาเนี่ยรู้สึกว่าการ คอยหลีกหนีปัญหาความวุ่นวายและอยู่ในที่สงบเนี่ยบางครั้งเนี่ยทุกคนน่ะมันไม่ได้จริงๆ อย่างเช่นอะไรใช่ไหมคะ อย่างเช่นตัวหนูเองอะค่ะ เป็นคนหนึ่งนะคะที่มีเบบีใช่ไหม และหนูเองนะคะก็คือเนี่ยหลีกหนี วันที่เราแบบ ทำงานวันที่เราว่างหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อหาความสุขสงบให้กับตัวเอง แต่แล้วมันกลับมีปัญหามีสถานการณ์ที่ทำให้เราอะค่ะไม่สามารถที่จะ อยู่กับความสงบที่สถานการณ์รอบข้างอะที่มันสงบได้อะ ทุกคนเคยเป็นใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะมันเป็นสิ่งที่ยังไม่ค่อยมีใครรู้นะคะการทำสมาธิบางคนนะคะจะคิดว่าเป็นการหลับตานั่งเงียบๆและก็อยู่กับตัวเองอันนั้นนะใช่นะแต่ในกรณีที่คนที่ไม่สามารถที่จะ ทำสมาธิได้เพราะว่าสถานการณ์รอบข้างนะคะหรือแม้แต่ชีวิตประจำวันการดำเนินชีวิตหรือ อะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ทำให้เราสงบนิ่งได้เราต้อง สงบในจิตค่ะ และเรื่องนี้นะคะครูของหนูนะคะครูบาอาจารย์ของหนูนะคะมาช่วยปลดล็อกเรื่องนี้เพราะว่าทุกครั้งอะที่เราอยู่กับ คนจำนวนมากอยู่กับสถานการณ์หรือว่าอยู่กับ เบบีเนี่ยคือจะเป็นอะไรที่แบบฝึก สติเยอะมากๆเลยใช่ไหมเพราะว่าใครๆก็รู้ว่าแบบเด็กกันนะก็คือเขาจะมีความแบบเป็นเด็กของเขาก็จะค่อนข้างแบบมีการ อ้อนติดแล้วก็ร้องไห้งองแงอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งบางทีมันทำให้รู้สึกคนเป็นแม่อย่างเราเนี่ยอาจจะแบบไบโพล่าได้นะแล้วก็แบบบางทีอยากจะหนีไปทำความสงบแต่ในบ้านนะคุณมันไปไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าบางทีวันที่เราต้องการความสงบแต่เบบีฉันอยู่อย่างนี้ฉันก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้แล้วก็สองเนี่ยสถานการณ์รอบข้างเช่นที่ทำงานหรือว่าครอบครัวเราจะไปบอกให้เขาหยุดเดี๋ยวนี้นะเราจะนั่งสมาธิเธอเสียงดังเกินไป เรานั่งไม่ได้มันก็ไม่ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยหนูก็เลยมาแชร์เรื่องนี้ค่ะหนูเองเป็นคนหนึ่งนะคะที่รู้สึกว่าเป็นผู้ประสบภัยในเรื่องของเรื่องนี้มากๆเลยเพราะไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะถึงเราจะตื่นรู้เราจะฝึกสมาธิเราจะมี channeling องค์ความรู้มันจะมักจะมีสถานการณ์ที่ไม่สามารถทำให้เราอยู่กับความเงียบอยู่กับความสงบเพื่อที่จะทำภารกิจเพื่อที่จะอยู่กับตัวเองเพื่อที่จะทำสมาธิได้ในขณะนั้นครูบาอาจารย์หนูเนี่ยก็ได้สอนว่าให้ ใครก็แล้วแต่นะคะที่ไม่สามารถนั่งหลับตาทำสมาธิได้หรือไม่สามารถอยู่กับความสงบได้ข้อดีของอันนี้ก็คือ มันจะทำให้คุณสามารถมีสติและสามารถทำสมาธิได้ในทุกๆที่นั่นเองนะคะ และถ้าใครนะคะเป็นผู้ประสบภัยเหมือนกับหนูนะคะหนูจะมาบอกนะคะว่าเรื่องนี้มันอาจจะต้องเป็นคนที่ฝึกมาระดับหนึ่งนะมันถึงสามารถทำได้เพราะว่าเราไม่สามารถไปหยุดยั้งสถานการณ์รอบข้างไม่สามารถที่จะไป control คนอื่น สภาพแวดล้อมหรือสิ่งต่างๆได้แต่เราสามารถที่จะเรื่องจัดการจิตวิญญาณของเราความสงบภายในแล้วก็ การ หลอมรวมกับ สิ่งต่างๆไปอะค่ะคือ เราอาจจะชอบทำสมาธิที่แบบนิ่งสงบเราอาจจะชอบ แยกทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรื่องของการเรียนรู้ ในเรื่องของการยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะไม่แบ่งแยกว่า ไปตัดสินเขานะที่เขาทำเราเสียงดังเรารำคาญอยู่เรา ไม่อยากได้ยินเราแบบโอ้นั่นนะคะมันเป็นสิ่งที่เรากำลังแบ่งแยกอยู่แต่ ครูสอนให้หลอมรวมค่ะก็คือทุกสิ่งทุกอย่างค่ะรอบข้างที่มันดังที่มันแบบโอลหนวุ่นวายอะค่ะเราก็แค่ เหมือนตอนแรกสถานการณ์เราจะรู้สึกว่ามันวุ่นวายรอบด้านแล้วเราจะทำสมาธิไม่ได้แต่พอเราแบบ อ่ะไหนลองสิ เพราะว่าโลกภายในจะท้อนภายนอกหนูก็เลยกลับมาดูตัวเองว่าตอนนี้จิตของเรากำลังเป็นอะไรอยู่กำลังวุ่นวายกำลังคิดมากกำลังเครียดกำลังหงุดหงิดกำลังโมโหแต่พอครูบาอาจารย์ของหนูสอนให้หนูทำแบบนี้ฟังกับทุกสรรพเสียงก็คือไม่ว่าจะได้ยินเสียงลูกร้องได้ยินเสียงคนด่ากันนก บินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เราควบคุมไม่ได้คนทะเลาะกันเสียงรถเสียงลาเสียงอะไรที่มันเป็นสถานการณ์ที่แบบหนูอะทำงานอยู่แล้วหนูแบบต้องการใช้สมาธิแล้วคนแบบ คือคนเยอะๆอะมันก็ทำให้เราแบบปวดหัวได้ใช่ไหมเราก็แบบฟังไป ฟังไปเสียงเลยฟังไปฟังไปตรงสุดท้ายแล้วแบบเข้ามา ดูจิตดูใจแล้วนะก็นั่งไปสักพักนึงเชื่อไหมว่าสถานการณ์รอบข้างมันเบาลงมันเบาลงจริงนะจากตอนแรกรู้สึกแบบโอ้รำคาญไม่อยากจะอยู่ตรงนี้เลยอยากจะไปนั่งสมาธิอยากจะแบบสงบแต่ในตอนที่มันไปไม่ได้ทุกคนก็ต้องยอมรับว่า เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงสถานการณ์นี้ได้ในโลกของความเป็นจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็แค่ทำใจยอมรับค่ะทำให้มันเป็นหลอมรวมไปกับสมาธิของเรานั่นเอง ก็คือฟังไปว่าเสียงนี่นะคนด่ากันนะ เสียงนกเสียงกาเสียง รถเสียงดังเสียงลูกเสียงร้องไห้อะไรคือเราฟังแล้วเราเหมือนแบบ เป็นคนที่ นิ่งสงบ ในท่ามกลางระเบิดอะค่ะ feel แบบประมาณนั้นเลยซึ่งเคยเจอมาแล้วรอบนึงแต่ตอนนั้นเนี่ยคือ เหมือนแบบพยายามหนีมากกว่าแต่ว่าการทำสมาธิแบบนี้เขาเรียกว่าอัปปนาสภาวะมั้งมันไม่เชิงแบบเกิดเป็นสมาธิหรอกมันก็คือแค่เรามีสติแล้วเรามีความนิ่งสงบในจิตใจของเราอะค่ะแล้วเรายอมรับกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเราแค่นี้ค่ะเราก็จะอยู่กับความสงบของเราเราไม่ต้องไปตัดสินเขาเราไม่ต้องไปว่าเขาเราอย่าพยายามไปเปลี่ยนคนอื่นแต่เรามาพยายาม เปลี่ยนตัวเองพยายามมาจบที่จิตของตัวเองให้ได้เพราะว่าในโลกของความเป็นจริงเราไม่สามารถ control ทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างที่ใจเราต้องการนั่นเองนะคะก็วันนี้นะคะก็เดี๋ยวเปิดไพ่นะคะ ในการที่จะมาช่วย guideline นะคะให้กับทุกคนนะคะ จริงๆแล้วอะค่ะก็คือจะมาแนะนำในเรื่องของการ ทำสมาธิสำหรับคนที่แบบไม่สามารถสงบได้จริงๆนะก็วันนี้นะคะ ไพ่จิตวิญญาณอยากบอกว่าหมดเวลาแล้วที่เธอจะไปตามห่วงใยคนอื่นเวลานี้เธอควรสนใจตัวเองค่ะสนใจแค่ตัวเองนะคะไม่ต้องไป control ไปปรับเปลี่ยนไปพยายามควบคุม อะไรที่มันเป็นความวุ่นวายมันแปลว่าใจคุณนะคะกำลังวุ่นวายอะไรที่มันเป็นสิ่งที่สะท้อนภายนอกนั่นแหละคือสิ่งที่ภายในต้องจัดการก็สำหรับใครนะคะที่กำลังโดนเป็นผู้ประสบภัยเรื่องนี้อยู่นะคะก็ลองเอาวิธีนี้ไปลองใช้ดูนะคะฟังความวุ่นวายจนมันสงบนั่นเองค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆค่ะ